เรื่องความรัก ถ้าใครมีสัจจะเอาไปบูชาชุดนี้ ยังไม่มีแฟนก็จะได้มีแฟนมีความรัก เอาไว้เจิมนะครับ ไว้หลังหูนะครับนะแขนตามจุดต่างๆของตัวเรา แล้วก็ไว้ไปเจรจาค้าขายไว้ไปติดต่องานไว้ไปพูดนะครับ ครับอ่าสวัสดีนะครับ ผมอาจารย์ออยสมิงพรายนะครับ อยู่ที่จังหวัดสมุทรสงคราม อำเภอเมืองบ้านนางตะเคียนครับผมเอ่อน้ำมันชุดนี้นะครับเนาะไว้สำหรับทา ตัว นะครับ เป็นน้ำมันสาริกานะครับ แล้วก็ถ้าเป็นสีแดงนะครับเนาะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับนะเป็นเจ็ดสวาท นะครับนะน้ำมันเจ็ดสวาทร้อยชู้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำมันสาริกา นะครับเนาะ ราบผลพูนทวี จะมีกลิ่นหอมแล้วก็ใช้เป็นมวลสารที่ทำมาจาก รังนกสาลิกาที่เขาตาย นะครับเนาะที่หายากมากอา อาจารย์แขกท่านให้มาเป็นมวลสารนะครับเนาะพูดได้เนาะพูดได้เนาะเพราะว่าหูบอกอาจารย์ท่านบอกว่าสองล้านก็หาซื้อไม่ได้ อันนี้ถือว่าโชคดีนะครับเนาะที่อาจารย์แขกท่านให้มวลสารมา แล้วท่านก็เสกมาให้นะครับนะท่านเสกมาให้โดยคณะครูบาอาจารย์ร้อยกว่าท่านด้วยวันนั้นนะครับ เอาไว้เจิมนะครับไว้หลังหูนะครับนะแขนตามจุดต่างๆของตัวเรา แล้วก็ไว้ไปเจรจาค้าขายไว้ไปติดต่องานไว้ไปพูดนะครับนะ อันนี้ไว้ สำหรับ คนที่มากรัก อ่ามากรักเลยนะเอ่อ เอ่อยังไงอะ ไม่รู้ไม่รู้จบคำว่ารักหรือชอบเที่ยว อ่าหรือไปเจอ นะเช่นตัวอาจารย์เองนะ คนนี้ก็คนที่ร้อยกว่า อ่า คนนี้นะอ่าคนปัจจุบันเนี้ยเอ่อเมียคนที่ร้อยกว่าของอาจารย์ นะครับ อาจารย์จะจะเน้นเรื่องถ้าถ้าถามว่าเรื่องเป็นเสน่ห์เมตตามหานิยม อาจารย์ผ่านเมียมาร้อยกว่าคน นะครับและที่เอาเข้าบ้านด้วยนะ อ่าเอาเข้าบ้านด้วยนี่เรื่องเรื่องเสน่ห์เมตตานี้คือน้ำมันนะครับนะเจ็ดสวัสดิ์ร้อยชู้ นะครับ มันดีแหละมันดีสำหรับคนที่เออไม่มีครอบครัวแล้วกันเนาะขอ เออมันดีสำหรับคนที่ไม่มีครอบครัวที่ว่าเออยังรักสนุก มันเป็นจักรธรรมชีวิตของมนุษย์ นะทั้งไม่ปี้ ไม่มีอะไรกัน ไปบวชเถอะ ไม่ต้องมีเพศ นะครับเนาะ ถ้าว่าตรงนั้นก็คือตัวกำเนิดนะครับเนาะเรื่องเสน่ห์เมตตามหานิยมเรื่องความรักถ้าใครมีสัจจะเอาไปบูชาชุดนี้ ยังไม่มีแฟนก็จะได้มีแฟนมีความรักนะครับแล้วก็ต้องเลิกใช้ นะเลิกใช้ถ้ามีสัจจะกันนะเลิกใช้เลยนะ อาจารย์ถ้าผมมีเอาไปใช้แล้วผมมีปรุงมียังไม่มีแฟนแล้วได้มีแฟนแล้วเอ้ยเองต้องเลิกใช้แม้แต่ผู้หญิงผู้ชายต้องเลิกใช้นะอันนี้เกี่ยวกับเรื่องเสน่ห์เลยนะอ่านะครับ ส่วนสีขาวนี้จะเป็นน้ำมันสาริกา ไว้เจรจาเป็นเมตตา ไว้ค้าขายนะครับเนาะไปพูดไปเจรจาไปค้าขายไปติดต่องานนะครับได้หมดเลยนะครับ นะครับเนาะพ่อบุญแม่บุญทั้งหลายศิษยานุศิษย์ทั้งหลายนะครับเนาะขอฝากให้ติดตามการติดตามหรือการดูนะครับเป็นทาง Facebook ก็ดีของทางซุ้มจอมขมังเวทนะครับแล้วก็ทาง YouTube ทางซุ้มจอมขมังเวทแล้วก็ TikTok แล้วก็ช่องทางอื่นๆของทางโซเชียลทั้งหลายนะครับให้ติดตามเพราะว่า ชุดคณะครูบาอาจารย์ทางซุ้มจอมขมังเวทจะเดินทางไปร่วมพิธีพุทธาภิเษกต่างๆนานาหลายที่นะครับและก็จะจัดสร้างวัตถุมงคลกันหลายคณะครูบาอาจารย์ใครมีความประสงค์ใครอยากได้วัตถุมงคลของคณะครูบาอาจารย์ท่านใดท่านหนึ่งนะครับติดต่อทาง เฟซบุ๊กของซุ้มจอมขมังเวทหรือทางช่องทาง YouTube ซุ้มจอมขมังเวทได้เลยนะครับ